สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับคุณเล่าเราขยายทุกวันพฤหัสศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะพื้นที่การสื่อสารที่คุณผู้ชมทางบ้านร่วมกำหนดเนื้อหาปักหมุดเรื่องที่อยากจะให้แฟงเล่าเข้ามาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะสุดสัปดาห์แบบนี้แฟงชวนคุณผู้ชมคุยกันเรื่องของตลาดพลังงานที่กระทบกับเงินในกระเป๋าของเราทุกคนนะคะเวลานี้หลายคนเชื่อว่าบ่นกันค่ะว่าเราจ่ายค่าไฟแพงจากการปรับขึ้นค่า FT นะคะแต่คุณผู้ชมค่ะคู่ขนานกันกังหันลมโซลาร์ฟาร์มพลังงานทางเลือกที่มีการลงทุนโดยเอกชนก็อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วอะไรที่จะทำให้เราจ่ายค่าไฟถูกลงและมีความเป็นธรรมเมื่อเราต้องจ่ายเงินสำหรับพลังงานมากขึ้นอีกสักครู่หนึ่งบ่ายนี้จะชวนคุยกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะแฟงจะชวนอัปเดตความเคลื่อนไหวที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะหมุดแรกต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของชาวชุมชนเย็นอากาศ 2 ในเขตยานนาวากรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้ที่นั่นเริ่มทยอยมีบ้านที่มั่นคงมากขึ้นค่ะหมุดนี้มีการปักหมุดรายงานโดยคุณนิรมนยานวิมุตตินะคะ เล่าว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชมมีการมอบสัญญาเช่าที่ดินแล้วก็มีการทำพิธียกเสาเอกบ้านมั่นคงชุมชนเย็นอากาศ2นะคะระยะแรกเนี่ย13 หลังค่ะคุณผู้ชมบนที่ดินของกรมธนารักษ์ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะบวกเพิ่มนะคะสร้างจาก13 หลังบวกไปอีก262 หลังค่ะ เป็นความร่วมมือของหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะกรมธนารักษ์ด้วยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือหลายท่านอาจจะคุ้นเคยในชื่อย่อพอช.กรุงเทพมหานครรวมถึงภาคประชาชนด้วยค่ะชมภาพบรรยากาศงานที่เกิดขึ้นนะคะเดิมทีชุมชนย่านนี้เขาอยู่อาศัยกันมาหลายสิบปีค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอยู่แบบไม่ได้เช่าที่ดินอย่างถูกต้องจนมีแนวคิดเรื่องความมั่นคงของที่อยู่อาศัยเพื่อแก้ไขปัญหาการถูกไล่รื้อชาวบ้านเขาเลยรวมกลุ่มกันแล้วออมเงินค่ะครอบครัวละ500 บาทต่อเดือนจากนั้นช่วงปลายปี 2564 ก็มีการจดทะเบียนเป็นสหกรณ์เคหสถานแล้วก็ทำเรื่องขอเช่าที่ดินจากกรมธนารักษ์อย่างถูกต้องเพื่อปลูกสร้างบ้านในที่ดินเดิมเนื้อที่ประมาณ 9 ไร่เศษๆนะคะถือว่าเป็นความสำเร็จระยะเริ่มต้นค่ะแต่นี่เป็นเพียง1ใน 15% เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมที่รับการแก้ปัญหาตามโครงการบ้านมั่นคงจากชุมชนที่ยังเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยซึ่งมีทั้งหมด 1,261 ชุมชนใน 50 เขตของกรุงเทพมหานครนะคะกรุงเทพยังมีหลักพันแต่ในต่างจังหวัดถ้าบวกรวมกันแล้วหลายพันค่ะที่มีชุมชนที่อยู่แบบไม่มั่นคงค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเรื่องข่าวดีนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะและถ้าพูดถึงการแก้ปัญหาชุมชนไม่ได้หยุดที่เรื่องบ้าน แต่ยังมีการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตในด้านอื่นๆด้วยนะคะ หมวดต่อมาค่ะชวนคุณผู้ชมไปดูเรื่องการยกระดับคุณภาพชีวิตในหมวดหมู่สาธารณสุขของชุมชนนะคะ ชุมชนเขาจัดระบบดูแลกันเองค่ะ ภาพนี้ปักหมุดรายงานจากเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครโดยคุณคมสันจันอ่อนเครือข่ายสลัม4ภาคนะคะ พาเราไปชมการเปิดศูนย์สุขภาวะชุมชนของชุมชนเมืองใหม่มาลัยทองค่ะ ศูนย์นี้จะเป็นนกลไกจัดการสุขภาวะของชุมชนต่อเนื่องจากการรับมือโควิด คือช่วงโควิดเป็นช่วงซ้อม แต่หลังจากนี้เขามีศูนย์กันจริงๆแล้วนะคะ ที่ศูนย์นี้มีการฝึกอบรมค่ะ ให้ความรู้ตั้งแต่เรื่องยาการปฐมพยาบาลไปจนถึงการส่งผู้ป่วยไปสู่โรงพยาบาลอย่างทันท่วงทีทำงานร่วมกับสสส.มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย เครือข่ายสลัม4ภาคและเครือข่ายศูนย์พัฒนาชุมชนด้วยนะคะ เป็นภาพความพร้อมของชุมชนที่พยายามจะจัดระบบแล้วก็ช่วยกันตั้งต้นจากโควิด -19 จนถึงตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แม้ว่าจะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่อีกภาพหนึ่งที่หลายชุมชนยังเดือดร้อนและอ่วมกับน้ำท่วม มีการรายงานเข้ามาจากพื้นที่ภาคอีสานหลายจุดน้ำยังไม่แห้งค่ะ จุดหนึ่งนักข่าวพลเมืองคุณธงชัยพูดเพราะนะคะ ปักหมุดรายงานภาพนี้ค่ะ เครือข่ายยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เขายังคงทำงานช่วยเหลือน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องค่ะ ระดมข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม แล้วก็ของใช้จำเป็นไปช่วยเหลือคนที่น้ำยังท่วมบ้านในตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
Smart Farmer จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เราก็จะร่วมแรงร่วมใจกันทีมงานของ Young Smart Farmer เพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เขตพื้นที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่ๆ Young Smart ของเรากำลังแพ็คของลงพื้นที่เพื่อช่วยผู้ประสบภัยนะคะ
จะเห็นในภาพว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ จัดของแยกเป็นถุงๆเพื่อให้ง่ายต่อการแจกจ่ายค่ะ นี่เป็นพลังน้ำใจเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในตำบลเจ้าท่า หลังจากที่พนันกั้นน้ำชีบริเวณบ้านสะดำศรีตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ขาดพังลงตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม แล้วก็ทำให้เกิดภาพนี้ในชุมชนค่ะ น้ำไหลเข้าไปท่วมพื้นที่ทางการเกษตรบ้านเรือนของชาวบ้านที่นั่น ซึ่งชุมชนที่นี่อยู่ติดกับแม่น้ำชีนะคะ จึงได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรงค่ะ นาข้าวได้รับความเสียหาย ตอนนี้ชุมชนต้องใช้เรือสัญจรเท่านั้น แม้ว่าตอนนี้น้ำจะเริ่มลดระดับลงบ้างแล้ว แต่ว่าเฉพาะหน้ายังมีอุปสรรคเรื่องห้องน้ำไม่เพียงพอค่ะ หลายคนเริ่มมีอาการเจ็บป่วย โรคเท้า โรคน้ำกัดเท้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำจุดนั้นเริ่มเน่าเสีย ส่วนหลังจากนี้การฟื้นฟูบ้านเรือน แล้วก็เข้าไปฟื้นภาคการเกษตร ยังเป็นโจทย์ใหญ่ของชุมชนค่ะอีกพิกัดหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ตำบลบัวน้อย อำเภอกันทรารมที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ชาวบ้านก็ยังคงต้องอยู่กับน้ำนานนับเดือนค่ะ วันนี้ที่ศรีสะเกษถ้าดูจากภาพรายงานมาช่วง1เดือนเนี่ยภาพวันนี้น้ำเริ่มจะลดระดับลงแล้วนะคะ อย่างจุดหนึ่งบริเวณถนนตรงที่ชาวบ้านเขาไปกางเต็นท์นะคะคุณผู้ชมจุดนี้ค่ะ เริ่มจะเห็นผิวถนนแล้วแปลว่าน้ำลดแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่แห้งสนิทค่ะคนในชุมชนเขาเลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสจัดแข่งเรือพายเพื่อที่จะหารายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในชุมชนค่ะ
ที่ตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษได้มีการจัดแข่งขันเรือพาย
ว่าไงเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไป บอกว่า ประมาณนั้นนะครับเรื่องเนี่ยในการต่อสู้เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ
เรือประมงสองฝีพาย เป็นการส่งท้ายนะคะ
ในการประชุมสภานะครับ
ภาวะวิกฤตน้ำท่วมที่เกิดขึ้น เป็นบรรยากาศ
และยังนั่นนโยบายยังลงมาสู่เฮานะครับ
การสร้างความสุขนะคะแบ่งปันรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวตำบลบัวน้อยของเราค่ะ
เฮาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงที่น้ำแกงกำลังลงนะครับเพื่อหารายได้ซอยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยนะครับเพื่อหารายได้ซอยเหลือผู้ประสบภัยเฮา คิดได้นะครับในช่วงวิกฤตจังซี่เฮาสิเฮ็ดอีหยังนะครับเพื่อหารายได้เข้ามาให้พี่ให้น้องชาวบ้านหมู่เฮานะครับก็เอาร่วมโตกันนะครับจัดงานแข่งเรือดีกว่าแต่ละหมู่บ้านสามารถส่งเรือเขาแข่งได้ และก็หมู่เฮาก็คงจะแข่งใน จากสารแดงนะครับลงมาบ้านหนองแสงกับระยะทางกับประมาณ200 เมตรได้น้อยทำน้อยเนาะ
จัดกิจกรรมการแข่งเรือส่งท้ายน้ำแก่งที่กำลังลดระดับลงนะคะอย่างที่ผู้ใหญ่อนุชิตเล่าไปค่ะหลังจากพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมานานแรมเดือนนาข้าวเสียหายกว่า 20,000 ไร่ค่ะชาวบ้านที่ตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษยังพอมีทุนหลายคนก็เลยระดมทุนกันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ช่วยคนที่ไม่มีเนี่ยนะคะช่วยกันเองในชุมชน จัดการแข่งขันเรือแจวเพื่อเป็นสีสันสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ระดมทุนทรัพย์ไปช่วยเหลือคนในชุมชนที่ยังขาดแคลนสิ่งที่จำเป็นค่ะยังอยู่กับเรื่องน้ำแต่ว่าขยับจากน้ำท่วมไปดูพื้นที่ชุ่มน้ำบริเวณริมทะเลสาบสงขลากันบ้างนะคะพิกัดนี้คุณยุทธนาจิตโต๊ะหลังค่ะหรือว่าแบอีนักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลาปักหมุดรายงานภาพนี้เข้ามานะคะ เป็นภาพที่แบอีบอกนี่คือประสบการณ์การออกเรือกับบังมิตรค่ะ เป็นชาวประมงพื้นบ้านที่ชุมชนหัวเขานะคะเขาไปตกไซปลาขี้ตังหรือชาวบ้านบางคนอาจจะเรียกว่าปลาตะกรับเป็นปลาสามน้ำที่สามารถหาได้เยอะในพื้นที่เพราะว่าเขาสมบูรณ์ค่ะขายได้กิโลกรัมละ 200 ถึง 500 บาทค่ะ
นี่ครับมายกปลา ขี้ตังใส่หลอปลาขี้ตังครับ ซึ่งปลาขี้ตังนี่มันจะได้ หากินกันทั้งปีเลยครับรอดปีแต่แล้วว่าแล้วแต่ฤดูกาลว่า มันไม่มีมากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นใส่ตาใหญ่ใส่หลอปลาใหญ่ เป็นหากินแบบเชิงอนุรักษ์ ปลาตัวเล็กๆกันจะ หลอดออกจากตาคายไปเม็ดนี่หลอดออกจากใส่เม็ดนี่ครับ ถึงได้ปลาตัวใหญ่ๆ
คุณผู้ชมคะทะเลที่นั่นยังสมบูรณ์นะคะและความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากชาวประมงพื้นบ้านเขาเลือกใช้เครื่องมือประมงที่เน้นจับปลาเฉพาะเท่าที่โตเต็มวัยเท่านั้นนะคะแบอีเล่าว่ากิจกรรมหลักๆของชุมชนอย่างการปลูกป่าชายเลนเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหลักที่สร้างแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนให้คนในชุมชนแล้วก็เยาวชนในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรของชุมชนร่วมกันและมีความยั่งยืนนะคะคุณผู้ชมพิกัดที่มีการปลูกป่าชายเลนก็อยู่บริเวณ ปากน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยแหละค่ะ คนในพื้นที่บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ปลาขี้ตังซึ่งขายได้ราคาดีเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้แล้วก็ขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นนะคะที่แฟงเล่าว่าปลาขี้ตังเป็นปลาสามน้ำเพราะว่าจุดนี้เป็นพื้นที่ทะเลสาบสงขลาตอนล่างค่ะ เขาเชื่อมต่อกับอ่าวไทยถ้าคุณผู้ชมดูในภาพจะเห็นนะคะพิกัดนี้เป็นทะเลสาบสงขลาจุดที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ก็ทั้งหมดนี่เลยค่ะแต่จุดที่มีการปลูกป่าชายเลนอยู่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ปากน้ำทะเลสาบสงขลาแล้วก็อยู่ติดกับฝั่งโน้นก็คืออ่าวไทยพิกัดตรงนั้นน่าจะเป็นหาดสมิลานะคะในฤดูที่น้ำหลากจะมีน้ำจืดไหลเข้ามาเติมในทะเลสาบสงขลาปริมาณมากค่ะทำให้น้ำบริเวณนี้ก็จะเป็นน้ำกร่อยถูกต้องไหมคะเวลาที่น้ำจืดเขาลดระดับลงน้ำเค็มก็จะดันขึ้นมาก็กลายเป็นพื้นที่น้ำกร่อยแต่อาจจะน้ำเค็มมากหน่อยปลาแล้วก็ระบบนิเวศที่นั่นจึงเป็นระบบนิเวศแบบสามน้ำนะคะ
ทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบสามน้ำจะมีน้ำเค็มอยู่8 เดือนและน้ำจืดอยู่3 เดือนถึง4 เดือนนะครับ ก็จะมีพันธุ์กุ้งห้อยปูปลาชุกชุมในทะเลสาบสงขลาผลจากการที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยแหละเข้ามาปลูกป่าชายเลนและปล่อยลูกปูกันอยู่ตลอดนะครับทำให้ทะเลสาบสงขลาของเรามีพื้นที่ นะครับมีทรัพยากรเพิ่มขึ้นมากมาย นะครับทำให้สร้างรายได้กับพี่น้องชุมชนประมงชายฝั่ง ได้มากนะ
นี่นะครับความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบสงขลาครับ เนื่องจากได้มีการปลูกป่าชายเลน ขึ้นมา ทะเลสาบก็ได้มีทรัพยากรธรรมชาติก็ได้เข้ามากับ สร้างรายได้ครับชุมชนพี่น้องประมงชายฝั่งมากเลยครับตอนนี้
ความสมบูรณ์ของทรัพยากรส่งผลต่อชีวิตของผู้คนแล้วก็สิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นด้วยนะคะแต่ว่าท่ามกลางกระแสของการสนับสนุนให้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหันมาใช้พลังงานหมุนเวียนเป็นทางเลือกเพื่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ยังมีโจทย์หลายข้อที่ซับซ้อนนะคะคุณผู้ชมหนึ่งในความซับซ้อนและเป็นรูปธรรมถูกปักหมุดรายงานโดยคุณสนองแท่นสูงเนินนะคะปักหมุดจากอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าที่นั่นเขากำลังมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้ากังหันลม ซึ่งจะอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาพะเนียดนะคะคนในพื้นที่เขาอาจจะเรียกกันว่าเขาตะเภาค่ะ แม้ว่าจะเป็นโครงการพลังงานลมฟังเผินๆก็แน่นอนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะแต่ว่าชาวบ้านกลุ่มรักพะเนียดหรือว่ากลุ่มพะเนียดรักถิ่นเขาคัดค้านโครงการนี้นะคะเพราะว่ากังวลว่าอาจจะไปเกิดผลกระทบกับระบบนิเวศป่าและเกิดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนที่นั่นค่ะซึ่งหมุดนี้นะคะคุณสนองแท่นสูงเนินนักข่าวพลเมืองเล่าว่าชาวบ้านพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 ลงไปสำรวจป่าแล้วค่ะหลังจากที่มีการร้องเรียนอยากจะให้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าบริษัทเอกชนได้นำอุปกรณ์โครงเหล็กไปตั้งไว้บนเขาและมีการตัดต้นไม้บริเวณเขา เป็นจุดที่เป็นทางขึ้นเขานะคะถูกต้นไม้เนี่ยถูกตัดหลายกิโลเมตรค่ะล่าสุดมีการเผยแพร่หนังสือของกรมป่าไม้ระบุว่าบริษัทเอกชนได้รับอนุญาตให้เข้าศึกษาและวิจัยทางวิชาการในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาพะเนียดนะคะเป็นการสำรวจและเก็บข้อมูลเพื่อจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นเรียกว่า IEE โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในเนื้อที่กว่า 11,293 ไร่มีกำหนดระยะเวลา 2 ปีค่ะกำหนดไว้ตั้งแต่ 30 สิงหาคม 2564 ไปจนถึง 29 สิงหาคม 2566 นี้นะคะ อยากจะชวนคุณผู้ชมดูภาพเขาพะเนียดหรือที่คนในพื้นที่เขาเรียกกันว่าเขาตะเภาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่สีเขียวเข้มๆที่คุณผู้ชมเห็นตรงกลางตรงนี้นะคะ เขียวยิ่งเข้มแปลว่าต้นไม้เยอะป่าก็สมบูรณ์ค่ะสีเขียวตรงนั้นเป็นพื้นที่ราวๆ 17,477 ไร่เป็นพิกัดเป้าหมายที่จะมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานลมตั้งกังหันลมตรงนั้นนะคะขนาด 90-180 เมกะวัตต์แล้วก็ต้องมีระบบสายส่งไฟฟ้าข้อมูลเบื้องต้นจากเอกสารรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะตัวโครงการจะใช้พื้นที่อยู่ที่ประมาณ 1,000 ไร่วางกังหันลมจำนวนทั้งหมด 30 ต้นตามจุดนะคะไล่ลงมาตามแนวยาวของเทือกเขาลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีสถานีไฟฟ้าแรงสูงอีก2สถานีมีถนนภายในโครงการรวมทั้งสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเชื่อมกับระบบของกฟผ.ทั้งหมดคือสิ่งที่จะมีในโครงการส่วนกังหันลมแต่ละต้นเนี่ยค่ะ กังหันลมแต่ละต้นจะสูงประมาณ 160 ถึง 170 เมตรวัดกันง่ายๆถ้า 3 เมตรเท่ากับตึก 1 ชั้นคุณผู้ชมก็เอา 3 ไปหาร 170 ก็ได้จะได้จำนวนชั้นของตึกเพื่อให้มองเห็นภาพความยาวของรัศมีใบพัดอยู่ที่ 82 ถึง 85 เมตรใช้พื้นที่ติดตั้งกังหันลมต้นละประมาณ 5 ไร่บวกกับพื้นที่ล้ำอากาศของแต่ละต้นก็จะสักประมาณ 18 ไร่ที่จะใช้พื้นที่เรียกว่าเป็นโครงการที่ใหญ่โตพอสมควรแล้วใช้พื้นที่ป่าค่อนข้างเยอะนะคะและแม้ว่าจะอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาวิจัยความเหมาะสมของพื้นที่อยู่แต่ว่าชาวบ้านพะเนียดรักถิ่นยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เพราะไม่อยากให้เกิดผลกระทบตามมาลองไปฟังเสียงความกังวลใจของคนในพื้นที่ค่ะ
เคยเห็นกังหันลมที่ไหน ไปตั้งแล้วสร้างความเจริญให้ชุมชนนั้น มีแต่สร้างปัญหาต้องมาทนทุกข์อยู่กับเสียงนะครับ ต้องมาทนทุกข์อยู่กับความ เปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ เราสงสารคนในหมู่บ้านเรา พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยเราตอนนี้เพียงพอเพียงแต่ภาครัฐเนี่ยสนับสนุนเพิ่มเติมขึ้นมา เป็นเพียงส่วนหนึ่งเป็นเพียง 0.0% ที่จะต้องการพลังงานทดแทนตรงนี้
คือว่าบริษัทเอกชนนี่มักง่ายไม่ยอมลงทุนเยอะฮะจะเสียแค่นิดหน่อยแล้วก็มาเอาเขาทั้งลูกมันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้เขาของประชาชนใช้ส่วนรวมได้จะมายึดครองแบบนี้มันไม่ได้ฮะชาวบ้านอาศัยป่าหน่อไม้เห็ดทุกสิ่งทุกอย่างมีที่นี่หมดแล้วถ้าลงมติลงเสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านจะทำอย่างไรจะอยู่กันอย่างไร
มันมีน้อยแล้วป่าไม้ธรรมชาติอยากให้อยู่คู่กับชุมชนชุมชนก็อยู่คู่กับป่าไม้ได้อย่าไปทำลายมันเลยเราช่วยกันรักษาดีอยู่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะจริงๆการเปลี่ยนผ่านพลังงานสู่อนาคตที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สาเหตุสำคัญเลยค่ะที่ทำให้เกิดวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าภาวะโลกร้อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาคมโลกให้ความสนใจให้ความสำคัญนะคะพลังงานลมเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนดูเผินๆเหมือนจะเป็นความหวังค่ะแต่ก็ยังมีหลายจุดที่เป็นปัญหาสำหรับประชาชนในพื้นที่ดำเนินโครงการแล้วการเดินหน้าสู่พลังงานหมุนเวียนที่สะอาดยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกระจายศูนย์กลางด้านพลังงานและให้เป็นธรรมกับประชาชนที่ควรจะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะคะบ่ายนี้ชวนคุยกันกับคุณวิฑูรย์ เพิ่มพงษาเจริญค่ะผู้อำนวยการเครือข่ายพลังงานเพื่อนิเวศวิทยาลุ่มน้ำโขงนะคะแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ด้านพลังงานด้วยค่ะสวัสดีพี่วิฑูรย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณข้าวฟ่างครับ
พลังงานต้องพี่วิฑูรย์คนเดียวเท่านั้นตอนนี้
ครับ
อย่างนี้ก่อนค่ะดูข่าวเมื่อสักครู่
ครับ
โรงไฟฟ้ากังหันลมมันก็ดูดีนะคะแต่ชาวบ้านมีความกังวลใจพี่วิฑูรย์มองเรื่องนี้ยังไง
ครับ ครับ ครับคือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องบอกไว้ว่าการที่เราเนี่ยนะฮะจะลดการผลิตไฟฟ้าโดยใช้ พลังงานที่ใช้ เชื้อเพลิงฟอสซิลฟิวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ให้ลดลงหรือเลิกเนี่ยอันนี้เป็นทิศทางที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกเนี่ยกำลังหันไปทางพลังงานหมุนเวียนนะซึ่งลมก็ดีหรือโซล่าแสงอาทิตย์ก็ดีเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะการที่ประชาชนปักหมุดมานะฮะเขากังวล อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักว่าเป็นความจริงนะครับ
อืม
ก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยนะฮะเวลาเราทำแม้แต่โครงการที่ใช้ชื่อว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะแต่ถ้าทำไม่ดีไม่มีกระบวนการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่าความมีส่วนร่วมของชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิดปัญหาได้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดปัญหาสังคมได้นะฮะตอนนี้ผมเองเนี่ยอยาก
อืม
จะชวนนะฮะให้ดูขยับมาดูภาพใหญ่นะครับคือในขณะนี้เนี่ยนะฮะ ที่บอกว่าโลกกำลังหันมาหาพลังงานหมุนเวียน
พลังงานทางเลือกค่ะ
นะฮะ และประเทศเนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยไป ลงนามนะฮะเพื่อจะลด ภาวะโลกร้อนก็คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
ก็คือว่าไปตกลงว่าในปีประมาณ 2598 เนี่ย เราจะต้องมีภาวะที่เรียกว่าเป็นกลางทางคาร์บอน แล้วก็ปี 2609 นะฮะ อันเนี้ย608 609เราจะต้องมีการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์
ค่ะ
นะฮะ คำถามก็คือว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย เราต้องผลิตโดยพลังงานหมุนเวียนนะฮะอย่างน้อยเนี่ยรัฐบาลกำหนดว่าไม่น้อยกว่า 50%
คือทิศทางการกำหนดนโยบายเป็นแบบนั้นเอาดูจากจุแผน
ใช่
PDP ก็ได้
ใช่
ขอข้อมูลแผน PDP ที่มีเปิดเผยล่าสุดคือ 2018
ครับครับ
พี่วิทูลคะเราก็เห็นว่าสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนก็มากขึ้น
ถ้าเราดูเนี่ยนะฮะไปถึงปี 2080 เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ถ้าเกิดมันคือครึ่งหนึ่งเนี่ย พลังงานหมุนเวียนมันจะต้องโตไปเป็นหมื่นเมกะวัตต์นะฮะ ครับ
แล้วมันต้องมีโครงการใหญ่ๆอีกกี่โครงการนะมันถึงจะ support ได้
แต่นี้ประเด็นที่เราต้องคิดก็คือว่า อย่างที่ปักหมุดมานะฮะ เราพบว่าถ้าเราเนี่ยยังคงใช้ระบบวางแผน
ค่ะ
แบบปัจจุบัน และก็ระบบการทำสัญญาการลงมือทำเนี่ยโดยให้เอกชนเข้ามาทำแบบปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าปักหมุดจะรับไม่หวัดไม่ไหวนะฮะก็คือทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ มันจะมีการอะไรฮะแย่งชิงที่ดินนะฮะเพื่อมาสร้างโครงการเหล่านี้ทั้งพื้นที่เกษตร
อืม
พื้นที่ป่า
อืม
นะฮะ อันนี้มันจะเกิดปัญหานะตามมานะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าทั้งประเทศนะฮะ ไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการโซนนิ่งไม่มีการ
ค่ะ
downscaling นะก็คือจะต้องมีการสำรวจเพื่อกำหนดคุณสมบัติเบื้องต้นว่าพื้นที่ไหนเนี่ยมีความอ่อนไหวในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของชุมชนนะ
อ่า
หรือว่ามีศักยภาพในเรื่องของการผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหนพวกนี้จะต้องมีการกำหนดดัชนีพวกนี้แล้วก็ทำแผนที่
ค่ะค่ะ
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ให้เอกชนผู้รับโครงการไปหาซื้อที่ดินกันเอง
อ่า
นะฮะ
อย่างนั้น
จะต้องทำโดยทั้งประเทศโดยหน่วยงานที่เป็นกลางนะฮะ
ค่ะ อืม
ผมว่าอันนี้เป็นอันแรกที่ถ้าไม่ทำแล้วจะเกิดปัญหาใหญ่นะฮะ ตอนนี้ประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะ คำถามว่าการที่เราจะเปลี่ยน จากพลังงานโรงไฟฟ้าฟอสซิลเขื่อนนะโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าฟอสซิลหรือ ถ่านหินก็ดีแก๊สก็ดีเนี่ย ไปเป็นพลังงานหมุนเวียนถึงครึ่งหนึ่ง ผมถามว่าเอกชน ที่เขาผูกขาดได้ประโยชน์จาก โรงไฟฟ้าฟอสซิลเนี่ย เขาจะยอมไหม
โอ้ไม่น่ายอมนะพี่วิทูล
หรือ ว่าถ้าเขาจะยอมเนี่ย เขาจะเข้าไปลงทุน ผูกขาดในพลังงานหมุนเวียนด้วยไหม
ก็เป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรายังคงโครงสร้างแบบปัจจุบันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพลังงานหมุนเวียนที่ลดโลกร้อนเนี่ยก็จะถูกผูกขาด โดยเอกชนกลุ่มเดียวกันเนี่ยอีกก็ได้นะฮะ
มันก็คือการเปลี่ยนตลาดใหม่ในคนหน้าเก่า
ใช่ แต่นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะมันจะนำมาสู่ประเด็นปัญหาตัวที่3ก็คือว่า เมื่อเปลี่ยนไปเป็นพลังงานหมุนเวียนนะฮะ คนหน้าเดิมระบบเดิม สำรองต้องเยอะขึ้น
อืม
ราคาพลังงานหมุนเวียนในระบบที่มีสำรองเยอะก็จะแพงตามไปด้วย เราจำเป็นจะต้องหันมา ทบทวนทั้งเรื่องของโครงสร้างของระบบไฟฟ้า นะตลาดแบบผู้ซื้อรายเดียวการเซ็นสัญญาเอกชนแบบSPP แบบ IPP อันเนี้ยนะต้องทบทวน
ค่ะค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามีกระบวนการที่ดีนะครับ นอกจากเราจะได้เปลี่ยนจากพลังงานที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาเป็นพลังงานหมุนเวียนที่เป็นมิตรกับธรรมชาติแล้วเนี่ย โครงการเหล่านี้อาจจะมีส่วนในการสร้างเศรษฐกิจ
อืม
ให้กับชุมชนด้วยเช่น
ยังไงคะ
ถ้าโครงการเหล่านั้นเนี่ยนะฮะชุมชนกระบวนการเนี่ยชุมชนมีส่วนตั้งแต่ต้นนะฮะ ไม่รับผลกระทบแล้วเนี่ยอาจจะเป็นผู้ร่วมลงทุนในรูปของสหกรณ์หรือเป็นผู้ขายผลิตวัตถุดิบอย่างเช่นพลังงานที่เป็นพวกไบโอทั้งหลายพวกชีวภาพชีวมวลทั้งหลายเขาอาจจะมีรายได้นะแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือถ้าเขาเป็นผู้ร่วมทุน
ค่ะ อืม
นะ เศรษฐกิจตัวนี้มันก็จะได้ อีกจุดที่ผมอยากจะฝากก็คือว่ายังไงก็ตามในฐานะ คนเมืองผู้บริโภคเนี่ยนะฮะ ก็จำเป็นอย่างยิ่งว่าเขาเนี่ยควรได้รับการส่งเสริมให้มี rooftop
อืมผลิตเองใช้เอง
ผลิตเองใช้เอง
ขายด้วย
ใช่ rooftop เนี่ยควรจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะก่อนที่จะไปมีโรงไฟฟ้าที่เป็นโซลาร์ฟาร์มหรือไป
ค่ะ
เพราะว่า rooftop เนี่ยพูดง่ายคือไม่มีผลกระทบเพราะว่ามันอยู่บนหลังคา
อืม
ขนาดเล็กนะครับไม่ต้องไปมีปัญหากับใครแต่ปัญหาในขณะนี้ก็คือว่า
ค่ะ
คนจะติดเนี่ย มันยุ่งยาก ราคามันที่ให้ ขายเขาขายให้เนี่ย2.20 บาท
ค่ะ
ในขณะที่เขาซื้อเนี่ย4 บาทกว่า อันนี้มันไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะฝากว่ารัฐนะ ควรจะเริ่มต้นเลยครับว่าคุณต้องส่งเสริม solar rooftop ทั้งในเรื่องของราคาที่รับซื้อ
ค่ะ
อย่างน้อยให้เท่ากับราคาที่ขายนะฮะระบบที่เราเรียกกันว่า net metering เนี่ยอาจจะต้องนำมานะครับสองคุณจะมีส่วนในการที่จะ จูงใจนะให้เงินกู้ เงินเครดิต ในการกู้ยืมเพื่อมาลงทุนไหม
ในการเปลี่ยนผ่านพลังงานค่ะ
อันนี้มีไหมทั้งระดับ solar rooftop หรือทั้งระดับชุมชน นะครับ
มีแผนแต่ไม่มีรายละเอียด
ครับ
ที่มันเป็นธรรม
ครับ
แล้วก็กระจายการถือครองพลังงานไปสู่มือของประชาชน
นะครับ พลังงานหมุนเวียนเทคโนโลยีสะอาดเท่านั้นไม่พอ
ค่ะ
ระบบจะต้องกระจายอำนาจนะระบบต้องให้ชาวบ้านให้ชุมชนเป็นมีส่วนเป็นเจ้าของนะฮะ อันนี้จึงจะเป็นคำตอบ
ค่ะพี่วิทูลนะคะเอารูปธรรมชัดๆอีกสักหนึ่งคำถามยังพอมีเวลา
ครับ
เทียบกันระหว่าง เราจ่ายค่าไฟในแบบที่ผลิตจากโรงไฟฟ้าฟอสซิล
ครับ
หรือว่าเขื่อนต่างๆที่มีในปัจจุบันกับถ้าเราทำโซล่าเองบนหลังคาบ้าน
ครับ ครับ
มันถูกหรือแพงกว่ากันเท่าไหร่
คือโซล่าเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ย ต้นทุนเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
คือแต่เดิมเนี่ยเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าโอ้ยโซล่ามันแพงนะต่อหน่วย คิดคำนวณแล้วต้นทุนมันแพง
ค่ะ
อันนั้นมันคือเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยต่อหน่วยนะฮะมันถูกกว่า2 บาท
อืม
นะฮะแล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าคุณมีเงิน 35,000 เนี่ย คุณติดโซล่าบนหลังคาได้ละ สำหรับบ้านที่พูดง่ายๆคือครอบครัวขนาดกลางเนี่ย คุณเกือบจะใช้ไฟเพียงพอประเด็นมันมีอยู่นิดเดียวก็คือว่าโซล่ามันทำงานเฉพาะเวลามีแสงอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นเวลากลางคืนเนี่ย
ค่ะต้องมีแหล่งเก็บ
คุณไม่สามารถจะใช้โซล่าได้
ค่ะ
ทางเทคโนโลยีเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีแบตเตอรี่แต่ว่าแบตเตอรี่ในขณะนี้มันยังแพง
อืม
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าคุณก็พ่วงกับระบบ ของกฟผ.นะก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณ ผลิตไฟด้วยโซล่าไม่ได้คุณก็ใช้ไฟจากสายส่งของกฟผ.ปกติ แต่เมื่อใดที่โซล่ามันทำงานคุณก็ใช้จากโซล่านะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้คำถามก็อยู่ตรงที่ว่า เวลาที่เราเนี่ยใช้ไฟจากโซล่าแล้วโซล่ามันเหลือ เราขายให้ระบบเนี่ยเราได้ราคาเท่าไหร่
อ่า
เนี่ยอันนี้คือแรงจูงใจที่สำคัญถ้าราคาดีเท่ากับราคาที่เราซื้อเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเพียงแค่ไม่ถึง5 ปีเนี่ยเราก็คุ้มทุน ที่เราลงทุนไว้หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนใช้ไฟฟรี
โอ้ ค่ะ อย่างน้อยๆเรามีความหวังว่าเราจะได้จ่ายค่าไฟที่ถูกลงถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงใช้คำว่าปฏิวัติได้ไหม
ใช่ผมคิดว่าต้องถึงขั้นนั้นก็คือว่าต้องมีการเปลี่ยนถึงขั้นโครงสร้างของระบบไฟฟ้าตลาดไฟฟ้า
ปฏิวัติ ค่ะ
นะอุตสาหกรรมไฟฟ้าไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีไฟฟ้า
ค่ะพี่วิทูล30วิสุดท้ายถ้าเราไม่เปลี่ยน จะเกิดอะไรขึ้นกับ เราทุกคน
เราจะไม่สามารถที่จะไปสู่พลังงานสะอาดอย่างแท้จริง แล้วเราก็จะ อาจจะต้องใช้พลังงานที่แพง ค่าไฟที่แพงเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อยู่กับระบบผูกขาดที่มีทุนผูกขาดเดิมๆนะฮะ
ค่ะ หนักใจค่ะวันนี้ขอบคุณพี่วิทูลนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้กันต่อในออนไลน์ค่ะเพราะถ้าวันนี้ไม่เปลี่ยนสุดท้ายเราทุกคนจะกลายเป็นเดอะแบกเป็นนักแบกไปตลอดชีวิตนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ